พอเข้าห้องปกติ
โอ้เหรอคะ
ในห้องการศึกษาเนี่ยไม่เข้า
ไม่เข้าอ๋อ
ครับผม ผมก็ชอบดูอยู่
เออ
แล้วก็ข่าวอื่นๆของที่เห็นก็เป็นข่าวที่ที่เคยอัปเดตตลอดเนาะ
หนู ยังดูติดตาม ใช่ นี่ช่องหนู TNN 24 พอติดตามอยู่ใช่ไหม ค่ะ
ต้องซื้อบริการไม่ต้องเป็นแบบไปแบบเสียบ
ใช่ค่ะแบบเสียบใช่ของโรงแรมทีนี้ก็คงต่อไปนี้ก็คงเหมือนกับว่าจะวางโครงการก็อาจจะมีประมาณแบบ
แบบเสียบแบบเสียบ
อบรมอาจารย์บ้างหรือว่าอาจจะมี สักครึ่งอ่าใช่
มีมา ทำมายังไม่มา
ยังไม่เป็นไรค่ะก็อาจจะไม่นั่นแล้วทีนี้ก็อาจจะต้องมีการมาปัดเป่าหรือว่าทำอะไรไอ้ตรงนี้ให้มันดีขึ้นอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวไปซื้อของอยู่ ครับ ครับ การนี้ถ้าเกิดไปใช้ได้ผมว่าได้เยอะๆของการกังวลไม่มีของทูก็
เออ อืม ใช่ค่ะ
หลายรายการดูแล้ว มีประโยชน์มากกว่าที่อะไรที่ในหนังสืออะ
ใช่ถูกต้อง
มากกว่าในตำรา
เพราะที่บ้านหนูตอนนี้ส่วนใหญ่ที่บ้านหนูไม่ค่อยดูฟรีทีวีเท่าไหร่
ครับ
ดูก็ส่วนใหญ่ดูรายการไอ้ต่างประเทศอะค่ะ
อืม
ใช่พวกหนูดูรายการต่างประเทศ ไอ้ที่มันมีซับด้วยบางทีก็
ครับครับ
มั่วๆซั่วๆก็พาลูกดู <laughs> ดูฝึกไป
เดี๋ยวผมไปทำงานก็ได้
ครับ
เออไม่
เดี๋ยวมอง
มองอันนี้อะไรก็ได้ผอคะแล้วผอมองยังไงบ้างที่ทรูเอากล่องมาให้มองว่ามันจะต้องพัฒนาหรือว่าเรียนรู้อะไรยังไงคะ
คือจากหน่วยงานของทูที่ได้มอบสื่อตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์ต่อสถานศึกษาและก็องค์กรที่จัดการเรียนรู้นะครับเพราะว่าเด็กได้ดู นอกเหนือจากตำรา ที่ในบทเรียนนะครับก็ได้เห็นมีความหลากหลาย ทางสื่อ ที่ทันสมัยในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคนี้มากขึ้นนะครับ
อืมแต่มันยังติดขัดบ้างติดขัดมากเลยไหมคะ
ที่ติดขัดนี่คือเข้าชมได้แต่เพียงรายการโทรทัศน์นะจากการทราบข้อมูลจากผู้ที่ใช้งานอยู่นะครับ
อืม
ก็ในด้านของการศึกษาก็อาจจะมี ข้อด้อยอยู่ในประเด็นตรงนี้ ถ้าเกิดทางหน่วยงาน มีการปรับปรุงแก้ไขให้เอื้อต่อการใช้งานก็จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
อืมแต่ว่าอาจจะต้องมีการเข้ามา train ให้กับในส่วนของครูได้เรียนรู้ในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยินดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการพัฒนาการศึกษาหรือพัฒนาสิ่งใดก็ต้องพัฒนาคนก่อน ให้คนมีความรู้มีทักษะและก็มีความสามารถเพื่อนำสู่การไปใช้การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะในส่วนของทางโรงเรียนเอง เน้นในเรื่องนี้มากแค่ไหนคะ
การศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของชาตินะเพราะว่าเขาคือ ทรัพยากรมนุษย์ที่จะสร้างประเทศ สร้างสังคมให้มีความ
ค่ะ
เจริญขึ้น
อืม
นะแล้วก็เติบโตด้านของ หลายๆด้านทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคม
ค่ะ
ก็อย่างน้อยเขาก็ได้พัฒนาตัวเอง
อืม
ไปสู่สังคมส่วนใหญ่ได้
อืม
นะครับถ้าเราสร้างเขาดีปลูกฝังถึงที่ดีเขาให้การศึกษาความรู้เขาเพราะการศึกษาคือสิ่งที่ มีค่าครับที่ประมาณค่าไม่ได้
ค่ะ
มัน infinity อะเนาะ
อ่า
ทำนองนั้นเป็นต้น
ค่ะ
เพราะเราผมเองก็พยายามเน้นให้ครูนั้น แต่รูปแบบเน้นผู้เรียนสำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคู่มือในการทำงานมีทีมการทำงาน
อืม
หรือก็เครื่องมือต่างๆที่ให้เขาร่วมกันประเมินแล้วก็กำกับติดตามอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับ
ถ้าหนูอาจจะต้องมีการเสริมแล้วก็เรียนรู้เอาอุปกรณ์มาเสริมให้หรืออะไรมาเสริมให้นี่อาจจะต้อง ให้ครูเรียนรู้ด้วยในตรงจุดนี้เอง
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะการทำงานทุกอย่างมันก็ต้องมีการ เข้าใจเนาะเข้าใจในบริบทของคนบริบทของงานแล้วก็เข้าถึงในสิ่งนั้น
อืม อืม
นะแล้วก็ไปสู่การของการพัฒนา
ค่ะ
จากครูก่อนเข้าไปสู่ผู้เรียน
อืม
นะทางองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินการตรงนี้นะครับ
อืม โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะ
คุยก่อนคุยก่อน ในด้านของเทคโนโลยีตัวนี้พอสมควรถ้าไม่รู้ว่าเป็นเนี่ยมันก็เหมือนกับ เศษเหล็ก เนาะหรือเทคโนโลยีที่มัน
ใช่
อะไรก็ยังพอซ่อมแก้ไขได้บางส่วนจากที่ผมอยู่กับเขามาเนี่ย
อืม ค่ะ
แก้ไขได้บางส่วนก็แต่บางทีก็ต้องพึ่งหมอจากภายนอก
อืม ได้ ค่ะ
หรือซ่อมแซมอะไรต่างๆเป็นห้องการแข่งใช่ไหม
ใช่เป็นห้องเลยแล้วทีนี้ก็มีนี่แล้วก็แต่ว่าติดแอร์หน่อย
เพราะว่าระบบอะไรต่างๆมันต้องอยู่ใน
ในที่เย็น
อากาศที่พอเหมาะอากาศที่พอเหมาะพอควร
เท่าที่เห็นที่หนูเห็นเป็นโรงเรียนต้นแบบใกล้บ้านขึ้น
อากาศ
อืม
ก็เนาะชีวิตของข้าราชการบางทีมันก็
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
การเป็นผู้นำเขาเหนื่อยมาเป็นคน
<laughs> เออ
สายธรรมดาเยอะมากเยอะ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 รู้เลยว่าโอ้
ค่ะ ต้อง
management เนี่ยมัน
มันเป็นยังไงเออใช่ค่ะเข้าใจ
ทุกเรื่องมันเป็นยังไงใช่ครับถ้าเรามีก็มีคุณภาพเนาะ
ค่ะ
มันต้องใช้
มันใช้เวลาจริงๆ
เวลา
เออ
ใช้กัลยาณมิตร
ค่ะถูกต้อง
หลายหลายตัวหลายๆอย่าง
ถูกต้องค่ะ
ที่จะไปสู่ SBM RBM อะไรมันเนี่ยเนาะ
เออใช่ค่ะ
โอ้
เอ้ยเยอะ
สุดยอดครับสุดยอด
ค่ะ
แต่ก็ดีครับเราก็ได้ประสบการณ์กับชีวิต
อืม
เราจะในช่วงหนึ่งของเราเนี่ย เราทำอะไรให้กับสังคมคือด้านของการศึกษาความอยู่รอด
อืมใช่ถูกต้อง
ความอยู่รอดของครอบครัวที่เด็ก เราก็ไปตามมาสอบตามมาเรียนนะเพราะว่ามันปัญหาของ เราก็ช่วยได้ในส่วนทุนการศึกษาให้เขา
นั่นแหละค่ะ
ทุนการศึกษาให้เขาได้คิดว่า
ถ้าให้ได้ ดี
มันจำนวนปริมาณเนาะปริมาณของประชากร
อืมใช่ อืม
แต่ถ้าเราได้เรียนได้อะไรพัฒนาความรู้เป็นสติแล้วเนี่ย เราสามารถพัฒนายาเสพติดหรืออะไรพวกนี้มันก็ยังมี
เออ
แม้แต่อยู่ในตัวเมืองในอำเภอเมืองนี่แหละ
ก็ยังมี
ก็ยังมีครับยังมีเพราะ
ใช่ เอาเหรอคะไม่ต้องเดินไกล โอ
ไม่เปิดทำประตู้อ่ะ อ๋อไม่กลับมาแทงเอาใช่ไหม
ผู้นำองค์กรเนี่ยเข้ามาที่เริ่มเปิดกัน
ใหญ่เป็นหมู่บ้านนี้ด้วยใช่ไหมหมู่บ้านนี้เป็นไอ้นั่นเหรอคะ
หมู่บ้านของหมู่บ้านของเมือง
มันมีโรง
ที่แต่ก่อนเขาขอเพื่อเจาะกาแฟนี้ให้เด็กแต่การเรียนข้ามไปข้ามมา แต่น่าจะราคาอยู่นะ
อืม
ก็เด็กก็เริ่มไปชอบไปชอบมา
ไม่เอา
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย5-6 ปีแล้วครับ
ฝั่งโน้นนี่ทำไมมันไม่
แต่ครับมีฐานะที่ไม่สูงนักถ้าสูงสูงก็มีรถมารับไปเรียนไม่ก็ไปเรียนที่อื่น มีหลายฐานะ
คนมีที่มีฐานะหน่อยเขาก็ส่งลูกเขาไปเรียนโรงเรียน
8 กลุ่มสาระ เยอะเยอะบางทีเด็ก
มันเยอะเกิน
ป.1 ก็เรียน8 กลุ่มเนี้ย
เออเออ
มันก็เลยก็
ใช่ค่ะ
กอไก่สระอะหรือการผสมคำแจกลูกยังไม่ได้เราจะให้เขา หมดแต่ตราบใดที่ยังสอนในแบบนี้ให้จำเป็นคำแบบภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราเดี๋ยวรอเขาต่างชาติมาขายแล้ว
โปรโมทค่าย
โปรโมทค่ายหน่อย ฐานราบ ฐานราบ3เนี่ย อ๋อ มันคำตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องถามคุณครู
อ๋อ
เอาไว้ผูกไว้ในสมุด ไปเดินทางที่เราจะไปทั้งหมดก็เขามาทำงานให้เราจะไปทั้งหมดก็อะไร
อ๋อเหรอคะ
ก็เลย สวัสดีเดียวว่าไงเป็นไงเด็กๆเที่ยวกันสนุกไหม อ่า
ในห้องคอมพิวเตอร์อาจารย์นี่มีอินเทอร์เน็ตใช้ทุกตัวไหมคะ อืม อ๋ออ๋อมีใช่ไหมคะแต่เกมพอเพียงอาจารย์มีไหมคะ อ๋อ อ๋อเหรอคะทำไมถึงไม่กระจายคะอาจารย์ ให้กำหนดเวลาใช้ช่วยอ๋อทางครูทางอะไรเองด้วยใช่ไหมคะ ยังอ๋อได้ได้ได้ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ โอเคค่ะได้ค่ะครูงั้นหนึ่งเดี๋ยวยังไงหนูกำหนดแผนมาแล้วยังไงเดี๋ยวจะแจ้งทางผอมาอีกรอบนะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วค่ะโรงเรียนผอเสร็จแล้วเหมือนกับว่าครูเขาก็มีความเหมือนกับว่าเขาอยากให้ทางโรงเรียนครูสามารถใช้สื่อของครูภูมิปัญญาได้ดีพอเป็นโรงเรียนต้นแบบปุ๊บครูเขาก็จะเหมือนกับว่าเขาก็จะมา support ในเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องการเรียนการสอนผ่านไอทีเยอะขึ้น
ก็จะดีครับเพราะว่าผมเคยดูในของครูเนี่ยก็มีรายการมีประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เยอะ
ให้กับโรงเรียน นั่นแหละ
ก็ดีครับแบ่ง่
ใช
เวลาเอาส่วนหนึ่งที่เอามาแชร์กับ
นั่นแหละแล้วทีนี้พวกหนูก็จะต้องเหมือนกับว่าวันเนี้ยหนูมาสำรวจแล้วพอดีมันเป็นจังหวะที่หนูเป็นผู้นายกรัฐมนตรีเลยค่ะ
อ๋อ เหรอไป
ใช่
ตามมาที่ไหน
ตามมาที่ค่ายนวมินทร์เนี่ยค่ะนายกมาค่ายนวมินทร์
เหรอ อ๋อวันนี้เด็กฐานเราจากอันนี้ฐานราบก็มาช่วยทำงานอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่นั่นแหละแล้วหนูก็อันนี้จะสร้างอาคารใหม่เหรอคะ
ครับคือเรียนอาคารเราบางส่วนเด็กๆก็ยังไม่พอห้องเรียนก็ยังในห้องเนี่ยที่กันเป็นสองส่วน
อืมอันนั้นเป็นอาคารอะไรคะ
ห้อง เป็นอาคารสวชหนึ่ง เรียนนี่แหละครับ
อาคารเรียนเหมือนกัน
อาคารเรียนสี่ห้องใต้ถุนโล่งครับ
สี่ห้อง ค่ะอาจารย์ อันนี้ก็ต้องอันนี้อาจารย์
เดี๋ยวที่ก็ทำสูงไว้ให้เรางบมันน้อย
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ตอนที่เรียกมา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 นี่ไงสมัยเก่าตรงนี้แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งตอนที่หนูสัมภาษณ์มีไหมที่แกเรียกมา
เราก็ทำตามอัตภาพ พอ เรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของนี้ทั้งหมด แล้วก็จะมี เกี่ยวกับออกมาบ้างบางส่วน เมื่อช่วงครูจะเปลี่ยนเกมนะครับครูก็มา ก็ไปแข่ง ด้วย จากโรงเรียน131 คน บุคลากรทั้งหมดก็14 คน ก็อาจจะหมุนเวียนทางเจ้าธุรการเนี่ย โรงเรียนเราต่างเยอะ
อันนี้14 คนนี่รวม
14 คนนี่
อาจารย์
รวมทั้งนักการภารโรง
นักการด้วย
แล้วก็นัก อะไรศึกษาภาระศึกษาเนี่ยครับจะมาสอน ช่วย คือมาฝึกประสบการณ์เพื่อมาเป็นครูครับ
ใช่
ก็แบ่งเป็นสองส่วนของธุรการส่วนหนึ่งแล้วก็สมุดส่วนหนึ่ง
ต่างจังหวัดอย่างนี้เลย
อ้าวตัวเราอยู่จังหวัดไหนนะเนี่ย
หนูอยู่จังหวัดเลยค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้เลยนักเรียนขนาดเนี้ย
นี่คือ ชาติ คนที่หอแอร์ประจำที่มันไม่มีเขาก็จะมีความ
เอาไหม ลงไปข้างล่าง จอไหนใช้ได้คะ
จอใหญ่อ๋อ จอนู้นตอนนี้
แต่มันก็เปิดติดได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ แต่
เข้าใจครูคงเก็บไว้เพราะมันจะมีไงลูก ใช่ ยังใหม่อยู่เลย
ไม่รู้ว่ามีแค่นี้ก็ทำขายของที่เดียวเนี่ยก็จะมีอยู่ตอนเด็กๆเยอะทีเดียวเพราะว่าเวลาบางครั้งเนี่ยตอนเด็ก